กลับมา เร็ว บ่ไหวแล้ว โอ้ยเห็นในคลิปผมก็อยากหัวแล้วพี่น้อง นะ มันสิชิบหายคือเขาเว้าเหรอลุงตู่ ลาออกจากองคมนตรีฝ้าวมาเลยฮะ พี่น้องประชาชนถ่ายอยู่เด้อลุงตู่เด้อฝ้าวมาฝ้าวมา
ลุงตู่กลับมาเด้อลุงตู่ลาออกจากองคมนตรีซะกลับมาเป็นนายกซะลุงตู่ว่าท่านนะครับพี่น้องเอ้ย ประชาชนแห่เรียกร้องเอิ้นลุงตู่กลับมาโอ้ยนะ กลับมาเถอะลุงตู่กลับมานะครับเออประชาชนก็เรียกหา <laughs> แหม นะ ท่านจะลาออกไหมล่ะองคมนตรีนะ เออแต่ถามว่ามีการเป็นไปได้ไหมที่ว่าลุงตู่จะกลับมาเป็นไปได้ อะไรก็เป็นไปได้หมดแหละครับในยุคนี้ นะ เออ มีความเป็นไปได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง นะเมื่อถึงสถานการณ์เมื่อถึงเวลานะครับนะบางคนบอกเอ้ยลุงตู่เขาไม่กลับมาแล้วปล่อยให้ลุงตู่เนี่ยอยู่สบายเถอะนะลุงตู่เนี่ยโดนด่ามา แปดเก้า ปีแล้วนะครับให้แกไปสบายเถอะนะ อย่าให้แกกลับมาต้องโดนด่าอีกเลย ถ้าแกกลับมาเดี๋ยวแกก็โดนด่าอีกนะ ฉะนั้นตอนนี้ให้แกอยู่สบายไปเถอะ นะครับ เอ่อตอนนี้ให้คนเนี่ยนะด่าเศรษฐาไปก่อน <laughs> แต่แปลกนะไม่มีใครออกมาด่าเศรษฐาเลยนะ ใช่ไหม เออในยุคที่ข้าวของแพงขนาดนี้ไม่เห็นมีใครออกมาด่าเศรษฐาสักนิดหนึ่ง เงียบกันหมดใบ้กันหมดเออก็ก็ดีเหมือนกันนะนะครับเดี๋ยวรอให้น้ำมันมันลิตรละร้อยก่อน ค่อยออกมาด่า นะ เออรอให้ไข่ไก่มันเพิ่มอีกแผงละร้อยก่อน เออ โอ้โห นะ ตอนนี้คือแบบไม่ไหวนะครับแย่มากเศรษฐกิจแย่มาก ค้าขายก็เงียบอะไรก็เงียบดีหน่อยช่วงนี้ทุเรียนตลาดทุเรียนคึกคักหน่อย เออ แต่แอดมินก็ไม่มีตังค์ซื้อทุเรียนหรอกทุเรียนมันแพงช่วงนี้ โลนึงก็ร้อยหกสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ เดี๋ยวรอให้มันถูกๆกว่านี้ก่อนช่วงนี้เงาะเงาะก็ยังไม่ถูกนะครับ นะเงาะโลละสี่สิบห้าบาทอยู่เลย ต้องรอให้ช่วงมันสามโลร้อยอ่ะค่อยไปซื้อกินโอ้แต่กินไม่ได้ช่วงนี้ฟันหลอ <laughs> ไปถอนฟันมาฟันกรามตัวด้วย เออเคี้ยวเงาะไม่ได้ช่วงนี้ โอ้เซ็งนะครับ แน่ ทุเรียนก็โอ้โหไม่กล้าซื้อนะครับรอให้มันถูกๆกว่านี้ก่อนนะใกล้ถูกยังก็ไม่รู้อืม เฮ้ยนี่แหละครับยุคถ้าเป็นยุครัฐบาลลุงตู่นะโอ้โห ซื้อกันกระจายครับคนละครึ่ง ไปซื้อทุเรียนได้เลยคนละครึ่งอ่ะ ทุเรียนก็ขายคนละครึ่งได้นะ เออเห็นไหมจากลูกละสามร้อยอย่างเงี้ย ลูกหนึ่งสี่ห้าร้อยก็สองร้อยห้าสิบไปซื้อคนละครึ่งได้สบาย แต่เศรษฐานี่ต้องซื้อเองทุกอย่างแพงเองทุกอย่าง นะครับเออ นะอยากให้ลุงตู่กลับมาทำคนละครึ่งอยากให้ลุงตู่กลับมาทำไทยชนะ จริงๆเลย อืม นะ แต่เอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อนนะมันยังไม่ถึงแบบว่าวิกฤตสุดๆแต่ถามว่าถามว่าตอนนี้วิกฤตไหมวิกฤตแล้วแต่ยังไม่วิกฤตจนถึงขนาดแบบ แบบกัดก้อนเกลือกินอะต้องให้มันกัดก้อนเกลือกินก่อนไอ้ประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ เออให้คนเนี่ยนะได้สำนึกกับไอ้ประชาธิปไตยยุคนี้ก่อน นะ เออ ให้สำลักนะครับก็เรียกว่าสำลักประชาธิปไตยนะกินให้อิ่มๆก่อนจุกๆไปก่อน นะให้น้ำมันลิตรละร้อยก่อนแล้วค่อยจุกประชาธิปไตยเป็นไงนะครับนี่แหละประชาธิปไตยของพวกเรา นะ <laughs> เออ ให้มีความสุขฉ่ำฉ่ำๆไปกันเลยกับประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ นะ เออเดี๋ยวเมื่อนั้นแหละนะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าค่อยเรียกหาลุงตู่กลับมานะครับลุงตู่ค่อยกลับมาเมื่อนั้นแหละ เมื่อประชาธิปไตยมันถึงจุดอิ่มตัว เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ